ดีความหนักครับ
โค้งดีๆควักน้ำเลยนะ โค้งไม่ดี
ยัง
มันมีอยู่ในรถนั่นอีกเหรอชิคกี้
ครับผมอีกครับ
เฮ้ยชนรถตัวเอง
ผมเสียมากเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เลี้ยวไม่ได้เลยเนี่ยนโม
อืม
เลี้ยวไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ work เลย
พอนั่งหลายคนแล้วเนี่ยเลี้ยวไม่ได้เลยเห็นไหม
ไม่ work อ่ะ
สนิทเลยเนี่ย ไม่ work เลยว่ะ
ลองดูสิ
อืม อะลัยกุมสลาม
ลุงลำไยค้ำออกไปหน่อยดิ ค้ำให้มันพ้นรถไปหน่อย
ตายกัน
พายไปดิพายไปข้างหน้าพายไปข้างหน้า
อ่ะโอเค น้ำเข้า <laughs> อัลลอฮ์ ไม่ work เลยไม่ได้
ได้เหมือนกันเลยนั่ง
แล้วเนี่ย
ว่าจะไปวิ่งในคลองแล้วกลัว
ท้ายท้ายก็ปิ่มเลย
เนี่ยนอกจากว่าเอาอะไรรองท้ายอ่ะเอา
ไม่มันต้องเอาแหวนรองอ่ะ
โฟมอ่ะ
เอาเนี่ยลูกปืน
เอาถังรองรองอ่ะ
เอาลูกปืนรองอ่ะ เดี๋ยวก็ดูตอนเลี้ยวเดี๋ยวดิ
ไม่แล้วเอาถังหนุนอีกที
นั่งแล้วเป็นยังไงครับถ่ายวิดีโอเปล่า
ไม่ใช่เรื่อง
นั่งแล้วรู้สึกตื่นเต้น
เนี่ยให้มันเห็นตอนเลี้ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวหาที่กว้างๆและเลี้ยวให้ดู และนโมถ่ายตอนเลี้ยวอะไร เนี่ยตรงนี้แหละเดี๋ยวเลี้ยวให้ดู เนี่ยมันกดไม่ได้เลยเห็นไหมนโม
อืม
เนี่ยกดที่จะเลี้ยวอ่ะกดไม่ได้เลยเนี่ย จะเลี้ยวยังไงเนี่ย
ต้องยกลอย
เอาเลยนะ
เอา
บ้านเขาด่า